โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Victoria สาม กับผม phumi และตอนนี้เราก็อยู่กับญี่ปุ่นเหมือนเดิมนะครับ จาก อี พี ที่แล้วเนี่ยเราได้ปฏิรูปเมจิเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ประเทศของเราก็นำสมัยแล้ว ทัดเทียมกับนานาชาติ อันดับตอนนี้เราอยู่อันดับที่ สิบสาม นะครับ จี ดี พี เราอันดับ สิบสอง ของโลกนะ จี ดี พี ของเราถึงแม้จะมีถึง สี่สิบเก้า ล้านนะครับ แต่ว่าเป็นของเราจริงๆแค่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เหลือเป็นของอังกฤษนะครับ เพราะว่าเราทำสนธิสัญญาให้อังกฤษเข้ามาลงทุนในประเทศเราได้ แล้วเขาก็มาสร้างอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย ตอนนี้ก็สร้างอยู่นะ <laughs> โอ้ my god ซึ่งก็โอเคครับ โอเคได้ แล้วแต่ นี่ดูซิเราสามารถ ผนวกฮาวายได้ไหม ฮาวายเป็นของอังกฤษเหรอ Fuck โอ้ย อังกฤษมึงเอาอีกแล้วนะ เป็นไร เป็นไร ทำไมต้อง เฮ้ย มาดูจีนก็ได้ จีน ทหารเขาแต้ม แปดพัน น่ะ ของเรา สามพัน เอง โอ้โห เราเราต้องอัปเกรดกองทัพเราบ้างนะครับเนี่ย เอ๊ะ เดี๋ยวแบ่งกองทัพเพิ่ม สร้างกองทัพเพิ่ม เอ๊ะ จะแบ่งเป็น ทีละสามสิบกอง แล้วก็จะมีกองหนึ่งที่มีสิบกอง โอเค ในสามสิบกองนี้เราจะ ให้เขาใช้ปืนใหญ่ โอเค สามารถประกาศความสนใจเพิ่มได้ เอา อินโดไชน่าแล้วกัน ขยายแสนยานุภาพครับตอนนี้เราคิดจะทำสงครามเราต้องแข็งแกร่ง ซาคาลินเราก็ขยายดินแดนไปเรื่อยๆครับ ขยายได้เร็ว เพราะว่าไม่มีเรื่องเอ่อภัยอันตรายจากสัตว์ป่าพวกยุงพวกแมลงงี้ไม่มี เอาจริงนะ อังกฤษไม่ชอบเลย น่ากลัวมาก เราต้องเป็นศัตรูกับอังกฤษแล้วครับ ถ้าอยากจะเอาชนะเขา เข้าอันดับหนึ่งด้วย อิมวามี่ ห้าสิบหก แย่มาก ทำไมไม่มีใครทำอะไรเขาได้เลยครับ อังกฤษเขาเป็นศัตรูกับออสเตรีย ฝรั่งเศส เยอรมัน รัสเซีย โอเค เราต้องผูกมิตรกับประเทศพวกนี้ไว้ เยอรมัน ไม่ได้ ฝรั่งเศสกำลังผูกอยู่ อ๋อ ใช่ แล้วเมืองหลวงเราก็ย้ายมาที่โตเกียวเรียบร้อย ผมว่าทางที่ดีเราเร่งมาวิจัยมาลาเรียดีกว่า ยาป้องกันโรคมาลาเรียครับ ใช้เวลาสิบปี แต่ผมว่าคุ้มครับกับการที่เราล่าอาณานิคมแถบนี้ได้เร็วๆ เร็วกว่าเพื่อนนะ เพราะว่าตอนเนี้ยแต่ละคนล่ากันอะหลักหมื่นนะครับ ใช้เวลาเป็นหมื่นวัน กว่าจะล่าอาณานิคมได้ทีหนึ่ง การค้าเราก็ส่งออกเยอะอยู่นะ เยี่ยม อังกฤษต้องการ Defensive Pact กับเรา แต่ว่ามี Power Block Embassy มาด้วย ก็คือมันจะทำให้เราเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของเครือจักรภพอังกฤษได้ครับ แล้วของเขานี่คือโอ้น่ากลัวมาก เขาสามารถทำให้เราเป็นหุ่นเชิดเขาได้ง่ายๆเลยนะ เพราะฉะนั้นเจรจาเอาไว้นี่ออก What the fuck กำลังสนใจทำสงคราม อังกฤษชวนพอดี อังกฤษต้องการให้เราเข้าร่วมสงครามเพื่อ return ยงนำ ยงนำอยู่ตรงไหน ตรงนี้ โอเคได้ จัดไป ขอบคุณอังกฤษที่ชวนเข้า มาครับสงครามใหญ่ครั้งแรกของเรา ส่งทหารไปแค่นี้พอ ไม่อยากเสียเงินเยอะ โอเค มา หนทางสู่เกาหลี จุดเริ่มต้นที่ดีครับ ถ้าเราได้ดินแดนตรงนี้มาเราจะได้ไม่ต้องไปยกพลขึ้นบกใหม่ทุกรอบ การรบครั้งนี้กองเรือเราก็ได้ออกปฏิบัติการด้วยนะครับ เป็นการปิดล้อมจีน ส่วนทางบกก็เดี๋ยวรอ Organization เขาเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ กัน เปลี่ยน Commander กระทันหันนะครับ เกณฑ์ทหารมาช่วยอีกกองหนึ่งดีกว่า ไม่น่าไหว <laughs> สงครามมันสเกลใหญ่เกินไป ผมชักเริ่มลังเลแล้วดิว่า เราจะชนะไหมเนี่ย ขนาดมีอังกฤษเป็นพวก อังกฤษก็ตีกับฝรั่งเศสสเปน จีน เราตีจีนคนเดียวก็แทบเต็มกลืนเลย อะไรเนี่ยอังกฤษหมายความว่ายังไงโอ้ย เถแม่ อ้าวแพ้เลย โอ้ มีอะไรทำตีซูรูเล่นดีกว่า แย่มาก เกาหลีเกิดสงครามกลางเมือง เราไปช่วยดีกว่า เอ๊ะ ทำสงครามกับซูรูเรียบร้อย สงครามกลางเมืองเกาหลีก็เริ่มละมา Easy Fight โอเค รูปแบบการค้าแบบใหม่เรียบร้อย พาณิชย์นิยม ต่อไปทำอะไรดี เอ่อโอเค กฎหมายสวัสดิการเป็นโปรลอไปก่อน กองเรือเราตีกับกองเรือสเปนได้ด้วยแฮะ เจ๋งอยู่เจ๋งอยู่ เกาหลีก็เรื่อย โอเค ยึดซูลูเรียบร้อย ฝรั่งเศสยอมแล้ว ไม่ร่วมสงครามต่อแล้ว โอเค สบายแล้วมั้งที่เหลือ โอ้ อังกฤษก็ตีสเปนได้ขนาดนี้แล้ว แล้วสงครามที่เราช่วยรบกับอังกฤษก็คือ ศูนย์เปล่า ไม่ได้เลยเลย แย่มาก เดี๋ยวเหอะอังกฤษอุตส่าห์มาช่วยละ อุตส่าห์มาช่วยแล้วไม่ได้เลยเลย แย่มาก ยกเลิกสนธิสัญญาซะ ไม่คุยด้วยละ มาทำให้เสียเวลาจริงๆ ยึดปักกิ่งได้แล้วโว้ย ยอมสักทีเถอะ จีน เฮ้ย ไม่ต้องสู้ต่อละ โอเค เกาหลีเป็นอิสระ เย้ return state เลยได้ไหม เหมือนว่าจะ return ได้เลย <laughs> จัดไป return ให้หมด อืม โอเค ได้เท่านี้ ไม่เป็นไร ค่อยๆขยายอำนาจไปครับ ทลายความสัมพันธ์กับอังกฤษด้วย โอเค แล้วเราก็มาผนวกดินแดนตรงนี้ของเกาหลีไว้ ใช้เวลา สิบสาม ปี โอเค โปรเราเสร็จเรียบร้อย กฎหมายอย่างอื่นก็ไม่น่ามีอะไรที่อยากจะแก้แล้วนะ โอ้โน เดี๋ยวนะ ฟิลิปปินส์เป็นของอังกฤษไปแล้ว อ้า โอ้โห อื้อหือ โอ้โห พี่มาทำอะไรกับเอเชียนักหนา ให้ผมล่าบ้างเนี่ย แอฟริกามีตั้งเยอะตั้งแยะไม่ล่า โอ้ย สร้าง power block ดีกว่า โอเค รูปร่างประมาณนี้ ประมาณนี้ เป็น Sovereign Empire ครับ จัดไป สร้าง power block โอเค กาดความเป็นศัตรูกับอังกฤษ โอเค เรียบร้อย อย่าได้มาหาสู่กันเลย อ๋อใช่ มาทำ Colonial Exploitation ดีกว่าครับ เป็นอาณานิคมเพื่อเพื่อสูบทรัพยากร กฎหมายเดิมของเราเป็นอาณานิคมเพื่อถิ่นที่อยู่อาศัยอยู่นะ โอเคซาคาลินก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับล่าอาณานิคมใกล้จะเสร็จแล้ว Very good ทำสนธิสัญญาการค้ากับเยอรมันครับ ความสัมพันธ์เราจะได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ทำยี่สิบห้าปีไปเลย เอเหมือนจะปลดล็อกการก่อสร้างแบบใหม่นะ เอาอะไรดีไหม น่าจะไม่เป็นไรมั้ง แบบนี้ก็ดีละ จะได้จ้างงานเพิ่มด้วย สวีเดนต้องการเป็นพันธมิตรกับเรา โอเค ให้เงินด้วย <laughs> รับ อะไรเนี่ย จ้างเหรอ โอเค ไหนๆ infamy เราก็เหลือศูนย์ละ ศูนย์จุดหก ก็ใช้ให้คุ้มครับ ตีพวกดัชดีกว่าครับ อ้าว ตีไม่ได้ เราความสัมพันธ์ดีกับดัชเกิน ตีอะไรที ตีอะไรทีนี้ เอาดินแดนมาเลแล้วกัน อืมพอพูดถึงเรื่องการค้าแล้วเนี่ย ในเมื่อเราไม่ได้เป็นการค้าเสรีแล้วครับ เราเป็นพวกพาณิชย์นิยมแล้ว เราก็เปลี่ยนภาษีดีกว่าครับ พวกของนำเข้าต่างๆเนี่ยเราจะเก็บภาษีขั้นต่ำก่อนละกัน โอเค เพื่อที่จะส่งเสริมการส่งออกนะครับ แล้วก็ห้ามนำเข้า เก็บทุกอย่างไปเลยนะ โอเค Colonial Exploitation ครับ ไม่ใช่ Colonial Exploitation ครับ เรียบร้อย โอเค แล้วเลือกตั้งก็เสร็จพอดี อืม โอเค แล้วเราก็สามารถขยายอาณานิคมไปได้ทั่วที่ทั่วแดนเลย ขยายให้หมด โอเค ยึดมาเลยเรียบร้อย ยึดดินแดนอื่นๆต่อเลย กัมพูชางี้ อ้าว อังกฤษอยู่ฝั่งกัมพูชา กัมพูชาเป็น รัฐในอารักขาของอังกฤษโธ่เอ้ย ไม่เป็นไร ยึดดินแดนพวกนี้รอ อัปเกรดอาณานิคมแล้วก็ตำรวจ โอเค แล้วก็การศึกษา ถ้าเราไปล่าอาณานิคมเยอะเราก็ต้องใช้ตำรวจนะ แต่ว่าตำรวจมันก็ใช้ได้แค่ในอาณานิคมที่เรากำลังผนวกอยู่อะครับ เช่นเกาหลีตรงเนี้ย อืม คือบางทีอังกฤษก็มาลงทุนในดินแดนเราเยอะเกินไปนะ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยอะทุกคนคิดดู ลงทุนกับเราเกิน ลงทุนเยอะจริง จี ดี พี ของอังกฤษที่ถือครองข้างนอกอะครับ ลงทุนกับเราไปแล้ว ยี่สิบสี่ ล้านอะ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของที่อังกฤษลงทุนไปทั่วโลกอะ พระเจ้า อิมฟามี่จะหมดอีกแล้ว ต้องไปตี ตีอื่นเรื่อยๆครับ อย่างมาดากัสการ์เงี้ยน่าสนใจนะ เป็นเกาะพอดี อ้าว มาดากัสการ์ยอม ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เย้ วิจัยยากันมาลาเรียเสร็จเรียบร้อย สวยงามครับ โอเคมาวิจัยทางด้านเศรษฐกิจอื่นๆต่อ เอาไปตัวเวลสาม กลับมาวิจัยตัวเวลสามแป๊บ โอเค ระบบไฟฟ้าเรายังไม่มีเลยจะว่าไป เทคโนโลยีการผลิตเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกันมันมากก็ได้ เพราะว่าแบบคนงานเรา คนงานเรายังไม่มีงานเลยตอนนี้ ไม่ต้องไปเน้นวิธีการผลิตให้ได้ผลผลิตเยอะ เราหาคนมาทำงานก่อน ไม่ใช่ ไม่ใช่หาคนมาทำงานสิ หางานมาให้คนทำก่อน เออ What the fuck อันนี้เกิดอะไรขึ้น คือ คือมาเลเขาก่อกบฏพร้อมกันนะครับ เรากับอังกฤษ มันก็เลยเป็นแบบนี้แหละ โอ้เรารวมไปประเทศเดียวกันเลย ถ้าเราสู้ชนะก่อนนี่จะเป็นยังไงนะ เราจะได้สิงคโปร์มาครองเลยหรือเปล่า น่าสนใจจริงๆ เตรียมตัวยกพลขึ้นบกเลย เกิดสงครามปุ๊บนี่คือยกพลเลย รวดเร็วเป็นของปีศาจ ไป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  ไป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  เริ่มในสิบเอ็ดวัน ไป บุกไปที่มาเล เราต้องเอาสิงคโปร์มาจากอังกฤษให้ได้ ถ้าอังกฤษไม่รีบมาเราก็เอาใสๆเลยครับ โอเค ใกล้จะได้แล้ว หรือเปล่า ใกล้แล้วใกล้แล้ว ชนะแล้ว โอเค อืม สุดท้ายก็ยังแบ่งอยู่ดีครับ อันนี้ของอังกฤษ อันนี้ของเรา โถเอ้ย นึกว่าจะให้หมดเลย ปะโถ อ๋อใช่ ซาคาลิน ผนวกดินแดนเลย โอเค สนธิสัญญาสงบศึกกับเกาหลีจะจบลงแล้วครับ ได้เวลาที่เราจะตีเกาหลีอีกรอบนึงแล้ว โอเค มา คราวนี้แกไม่รอดแน่ เกาหลี โอเค เรียบร้อย ยึดเกาหลีเป็นของเราเอง <laughs> แล้วก็พยายามผนวกเกาหลีนะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องทรัพยากรที่เกาหลีก่อนเลยครับ สร้างทุกอย่างเลย โอเค แล้วก็กฎหมาย กฎหมายเปลี่ยนไปเป็น Commercial Agriculture ดีกว่า ส่งเสริมนายทุนนะครับ ต้องเอื้อ เพราะว่าจะให้ได้ อยากให้ประเทศพัฒนา ส่งทหารไปปราบกบฏด้วยที่เกาหลี <laughs> ไม่งั้นแล้วก็ก่อสร้างช้าแน่ครับ เมื่อกี้สามสิบกว่าวีค โอเค ตอนนี้เหลือเจ็ดละ พระเจ้า What the fuck Reform at gunpoint ขณะที่ประเทศของเราครับกำลังเข้าใกล้การปฏิวัติมากขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะว่า เอ่อ เนี่ย <laughs> ไอ้พวกอนาธิปไตยแล้วก็พวกหัวรุนแรงครับ พวกกระดุมพีครับ ก็คือไอ้พวกนี้นั่นเอง ก็เลยให้เราผ่านกฎหมายเลือกตั้งทั่วไปครับ ก็คือแบบปกติตอนนี้เราเป็น เลือกตั้งโดย คนที่แบบมีตังก็เลือกตั้งได้ใช่ไหม แต่ถ้าผ่านกฎหมายเนี่ยครับ จะทำให้แบบทุกคนน่ะ มีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเท่ากันเลยครับ ก็ โอเค จัดไป เลือกตั้งทั่วไปครับ เรียบร้อย โอ้โห อินเดียแตก พระเจ้า <laughs> เรายึดอันนี้ได้ไหม เบงกอลเนี่ย ได้ด้วย แต่เยอรมันจะไปอยู่ฝั่งเดียวกับเบงกอล โอ้ ช่างมันก่อนแล้วกัน โอเคเราสามารถเพิ่ม เราสามารถเพิ่ม company ได้ เอาเป็นอันนี้แล้วกันครับ มิตซุย เพราะว่ามันจะทำให้ อ่าพวก นักอุตสาหกรรมอะครับ มีอำนาจเพิ่มมากขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย โอเค เฮ้ยกว่าจะผ่านกฎหมายได้ มีอะไรต้องผ่านอีกไหม ไม่มีละ ผมว่าเดี๋ยวเราลองส่งเสริมส่งออกบ้างดีกว่า นอกจากเก็บภาษีนำเข้าแล้วก็ส่งเสริมส่งออกทุกอย่างด้วย ว่าแต่เรามีโรงงานผลิตรถตั้งแต่เมื่อไหร่ What the fuck ผมยังไม่ได้กดก่อสร้างเลยนะ เอกชนมันน่าจะสร้างเองครับ มันน่าจะมีคีย์ลัดอะไรสักอย่างเนาะที่ทำให้แบบว่า ทุกอย่างอ่ะ มันมันไปเองหมดเลยอะ โห ติดลบ ติดลบเยอะมาก <laughs> โหชานี่ เยอะมากอะติดลบอะ พระเจ้า เป้าหมายของผมตอนนี้คือทำให้พวก unemployed นี่หายไปให้หมดอะ ไม่งั้นคนไม่ชอบเราแน่นอน ตอนนี้ไม่ชอบเราไปแล้วยี่สิบสองล้าน ชอบเราแค่หนึ่งแสน <laughs> เหนื่อย พระเจ้า โอ้ เราสามารถก่อสร้างน้ำมันได้แล้วอะบ่อขุดเจาะน้ำมันครับ แต่ว่าต้องวิจัยปั๊มแจ็คก่อน โอเค ไปวิจัยเลย ตรงนี้ อืม เราเปลี่ยนกฎหมายภาษีได้ครับ ตอนนี้ ภาษีแบ่งสรรปันส่วนเราค่อนข้างโอเคนะ ถ้าผ่านเนี่ยจะเก็บภาษีได้มากขึ้น จัดไป เพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจเราแบบมีนายทุนมีอะไรเยอะแยะแล้วครับ ถ้าเป็นแต่ก่อนนี่ต้องแบบภาษีตาม อ่า ภาษีอะไรบุคคลเท่านั้น แล้วทีนี้เดี๋ยวเราเพิ่มจำนวนกองเรือบ้างดีกว่าครับ เป็นหนึ่งร้อยลำ เขาอยากให้เราผ่านกฎหมาย Right of Assembly ครับ ก็คือสิทธิในการ ประท้วงนั่นเอง โอเค แต่ว่าเดี๋ยวขอผ่านกฎหมายภาษีก่อน โอเคครับ ก็ ผมอัดมานานแล้วนะ ตอนนี้ก็น่าจะถึงเวลาแล้วที่เราควรจะต้องจบ part สักที part นี้เล่นมันมากครับ ก็ได้ตีคนอื่นสักทีนะ หลังจากที่รอฟาร์มของมาตั้งนาน เป้าหมายสูงสุดของเรายังคงอยู่ครับ ก็คือยึดครองดินแดนแปซิฟิกให้หมดนะ ตอนนี้เราก็ยึดดินแดนพวกเกาหลี แล้วก็ มาลายา แล้วก็บางส่วนของฟิลิปปินส์ อินโดมาแล้วครับ เกาะทางหมู่เกาะแปซิฟิกก็ ยึดมาบ้างปะปายครับ เกาะต่างๆก็เจ้าของยังสเปซสปาครับ ไม่รู้ว่าเป็นของใครกันแน่ มันเละเทะไปหมดเลยสีเนี่ย แล้วทำไมสิงคโปร์มัน isolated วะ ไม่มีคนไปทำงานนี่เอง พระเจ้า ตอนนี้ปัญหาประเทศเราเยอะมากนะ Oh my god <laughs> ต้องมาตามแก้อีก คงไม่ได้ตีใครหนักๆนะครับ part หน้า เพราะว่ามานั่งแก้เศรษฐกิจดีกว่า แล้วก็ อื้อหือ เราติดลบเยอะมาก แดงเถือก เอาจริงๆมันเป็นเพราะเราไป subvention เยอะซะด้วยแหละ สินค้าต่างๆให้ส่งออกอะนะ ซึ่งโอเค ไปรีบแก้ดีกว่า แก้เลย ไม่ ไม่สนับสนุนแล้ว พอ โอเค โอเค แนวโน้มดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับ เหลือสองหมื่นแปด ถ้าเราสร้างทางรถไฟเสร็จก็น่าจะโอ น่าจะมีรายได้กลับมาคืน โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ใช่กดแชร์ ถ้ามีความคิดเห็นอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้ครับ แบบว่าบอกแนวทางก็ได้ว่าเล่นยังไงต่อดี ผมก็โอเพนนะ แบบว่า คอมเมนต์มาเถอะ แต่จะทำไหมก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูจริงๆนะครับ ก็สำหรับ part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ อี พี หน้าก็มาแก้ปัญหากันยาวๆเลย โอเคทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย ละก่อย ลาก่อนนะครับ